เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยใช่ไหม
เห็นด้วย
นะ1 เดือน หนึ่งครั้ง
ใคร
ไม่เห็นด้วยวะไอชิด
เอ้ย
สัมพ่อเรายังบ่ถือเลขจักเทื่อวะ
เออ
ถ้าทำความดีบ่เคยถือเลขบ่เคยเห็นด้วยมันบ่เคยถือเลขเลย สมมันโพดอะ
ผมฟังบ่ทันนะ
ฮะ
เอาไหม
บอกใส่ไม้ปานนี่ก็ได้จะสบายอ่ะโปรส่งยิ้ม หรือว่ามอบยิ้มดี มอบรอยยิ้มให้กับชุมชนเนาะ
จ้า
จากลุงพลป้าแตนเด้อ
เป็นยังไงบ้างครับ
ฮะมันเป็นยังไงบ้าง
เป็นจังไดบอกสู่ฟังดู
มันเป็นจังไดบ้าง มันก็จะมีเราก็คือจะสอบถามกับผู้ใหญ่บ้านนะคะว่าในชุมชนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่ยังขาดที่ยังต้องการหรือว่าเราดูแล้วเราก็จะไปดูว่า อันนั้นมันเหมาะที่เราจะลงไปสร้างรอยยิ้มให้ไหมอะไรไหมแล้วเราต้องผ่านการพิจารณาของเราด้วย แล้วก็หลาย ๆ อย่างรวม ๆ กัน แต่แจ้งให้ทราบว่า1 เดือนเราจะมีหนึ่งครั้งในการทำกิจกรรมดีๆ เพื่ออาจจะบอกว่าเพื่อสังคมก็มันคงกว้างไปเนาะเอาเพื่อชุมชนดีกว่า เพราะว่าเราเป็นกลุ่มเล็ก ๆ เองเขาเพื่อชุมชน ก็มาเหมือนเราไปดูครั้งก่อนเนี่ยที่เราไปมอบไข่ใช่ไหมมอบไข่แล้วก็ทุนให้นักเรียนเราเห็นสนามเด็กเล่นน้องๆเขาไม่ค่อยสมบูรณ์ ก็คือมันชำรุดหรือว่าเราเห็นแล้วเราอยากจะเพิ่มสีสันตรงนั้นเข้าไป เราก็เลยคิดว่าจะเป็นสนามเด็กเล่นก่อน อาจจะไม่ครบทุกอัน แต่ถ้ายอดเยอะนะยอดขายได้เยอะก็ไม่แน่นะ อาจจะครบทุกอันก็ได้ อาจจะเป็นแบบไต่ราวบ้าง ม้าหมุนบ้างอะไรบ้างใช่ไหม
จ้า
เดี๋ยวเราก็ดูไปตามงบประมาณของเรา แต่เราก็ค่อยจะค่อยๆทำตั้งเป้าหมายคือ1 เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งกิจกรรมหนึ่งถ้าบอกหนึ่งรอยยิ้มคงไม่ใช่ เพราะเราทำทุกทีรอยยิ้มมันจะเยอะอยู่นะ หนึ่งกิจกรรมหนึ่งชุมชน ก็จะประมาณนี้ก็คือสำหรับรอบนี้เราจะใช้เป็นโปรแรกรักที่สี่นะคะนะแรกรักที่สี่ก็ครีมหนึ่งเซรั่มหนึ่งเจลล้างหน้าหนึ่งนะคะ แล้วก็มอบเหรียญที่ระลึกองค์ปู่ปริจิตรให้ด้วย ปกตินะ ปกติ ราคาเราจัดโปรโมชั่นนี้อยู่ที่ 2,770 บาท แต่ว่าเราไม่จัดเราจัดแค่ 1,900 บาทเท่านั้นนะคะทุกคนนะใครอยากร่วมด้วยช่วยกันเห็นรอยยิ้มของชุมชนเล็ก ๆนะคะเราแวกที่เรามาอยู่เนี่ยนะคะ ทุกคนเราอยากสร้างรอยยิ้มให้เพื่อนบ้านรอบข้างปิวแล้วสงสัยอยากไปบ้านสรศรีแล้วก่อนเพื่อนนะไปทางโน้นแล้ว
มาหาผม
ฮะ
อยากไปมุกดาหาร
ก็สั่งเข้ามานะคะ โปรแรกรักที่สี่นะคะ 1,900 บาทเท่านั้นนะคะ
เหรียญองค์ปู่ได้หนึ่งเหรียญใช่ไหมคะคุณป้า
เท่าไหร่โอ้นั่นน่ะหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญมั้ง
ได้หนึ่งเหรียญสามารถเลือกเหรียญได้ ไม่ได้แล้วแต่แอดมิน
ก็เลือกได้ว่าจะเป็นเงินทองหน้า
เงินทองหน้าคือถ้าเขาเลือกอ่ะเขาอยากได้ทองอยากได้เงิน อย่างเงี้ย
โอเค อันนั้นคือเราแจ้งไปนะคะอันนั้นคือไปเรื่อยๆไม่มีกำหนดนะคะวันนี้ มันมีอยู่มั้งน่ะวันที่เท่าไหร่นะโอ้ เราอาจจะมีต่อก็ได้ต่อไปจนถึงเดือนมีนา
โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้จนกว่าสิ้นค่ะสินค้าจะหมดนะคะ
เมษา ไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเราจะทำกิจกรรมกันทุกเดือน
น้องตอง
ลองเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กิจกรรมแรกที่เรามาอยู่ชุมชนที่นี่ที่เรานี้เนี่ยจะมีอยู่60ชุดนะคะ60ชุด ไม่เยอะไม่เยอะ60ชุดนะครีม1กระปุกเซรั่ม1ขวด
FC 60
ฟรีเจลล้างหน้า1ขวดนะคะในราคา 1,500 บาท ครีม1กระปุกเซรั่ม1ขวดฟรีฟรีฟรี
ซื้อใช้เอง
ฟรีเจลล้างหน้า1ขวดในราคา 1,500 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน มันก็จะตกประมาณ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ 345,000 ท่าน
ขวดเท่าไหร่เนี่ย
สวัสดีค่ะ
เดือนนี้แหละทุกคนคำนวณเอาแล้วกันปึกเลขว่างคิดได้แต่ว่าลืมแล้ว
7อันนั้น 890 นะ 790
ตกเลข ครีม 1ขวดเอาครีม1กระปุกนะคะเซรั่ม1ขวด
คุณวันจันทร์สวัสดีค่ะ
ฟรีเจลล้างหน้า
โปรนะโปรดีๆค่ะ
1ขวดในราคา 1,500 บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
1,500 บาทเท่านั้น
มาละ อุ้ยลดตั้งเยอะเลย
ป้าขยับไปหนึ่ง
ครั้งที่แล้วมี FC บอกว่าคือตอนแรกเราบวกไหม
ลดตั้ง 1,000
มีบวก 100บวกอะไรเงี้ยอยากได้เสื้อ เราก็เลยเผื่อไว้เลยเผื่อ FC สอบถามมาว่าอยากได้เสื้อ
ลดตั้ง 1,000 กว่าบาทอะ
ด้วย ก็จัดพิเศษให้เลยใครที่สั่ง
น้องจานขอบพระคุณมาก
FC ท่านใดที่สั่งเซรั่มนะคะเซรั่ม1ขวดเท่านั้นนะคะเซรั่ม1ขวดนะจะอยู่ในราคา790 บาท บวกเพิ่มอีก160 บาทนะได้เสื้อปู่ปาริจิตไป1ตัวนะคะก็คือเบ็ดเสร็จสั่งเซรั่มในราคา 1,905 นะคะทุกคน